สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะ นี่เป็นการอ่านดวง อี พี ที่เจ็ด ของคุณแล้วนะคะ ใครที่มีลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตอยู่ในราศีธนูก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงตามโหราศาสตร์ไทยนะ โอเค เดี๋ยวพี่เมย์เริ่มเปิดไพ่ข้อแรกเลยค่ะ ขอไพ่พลังงานหลัก ความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูหน่อยค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ มี judgment พี่เมย์มองว่าใครบางคนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้บรรลุ ใกล้ release ใกล้ ใกล้ออกจากความจริงแล้ว หรือว่าตัวคุณเองเนี่ย กำลังติดอยู่ในพันธนาการบางอย่าง แล้วต้องการปลดแอกจากสิ่งนั้น อืม ไม่รู้สิ เดี๋ยวดูกันว่า judgment ของราศีธนูเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะจ๊ะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักค่ะ ความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูห้าใบค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคิดอย่างไรกับคนคนนั้นอยู่คะ ไพ่ห้าใบ มีเด็กถือเหรียญนะคะ The Sun The World เก้าถ้วย The Magician อืม ใต้สำรับได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วคนคนนั้นของชาวราศีธนูลัคนาธนูล่ะเป็นยังไง ขอไพ่ให้คนคนนั้นของชาวราศีธนูลัคนาธนูหน่อยค่ะ คนคนนั้นของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คิดอะไรอยู่คะตอนนี้ มีควีนถือดาบ มี The Tower นะคะ สี่ถ้วย สองถ้วย แล้วก็ไนท์ถือถ้วย โอเค ใต้สำรับของฝั่งเขาได้ไพ่หนึ่งถ้วย ว้าว อืม โอเค เดี๋ยวพี่เมย์เริ่มอ่านไพ่ให้เลยนะคะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขา นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย หรือสลับกันก็ได้เนาะ อย่าได้เอาหน้าไพ่พี่เมย์ไปตัดสินว่าเรื่องของเราจะต้องเป็นไปตามหน้าไพ่นี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ ผลลัพธ์อาจจะต่างกันนะ ส่วนใหญ่ โอเค ชาวราศีธนูลัคนาธนูบางท่านค่ะ คุณเองมีการพูดคุยกับชาวต่างชาติแน่ๆ หรือคนไทยที่อยู่ในต่างแดนมันมี The World ขึ้นมานะคะ มันมีวงโคจรที่คุณพยายามที่จะปล่อย คนตรงนี้ออกไป แต่ว่ามันก็เหมือนปล่อยไม่หมดใจ ปล่อยไม่ไปสักทีถึงตัวคุณพยายามจะปฏิเสธ เขารู้ว่าเขาเจ้าชู้ รู้ว่าเขาคุยหลายคน รู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว ใน ในกรณีที่เป็นผู้หญิงอะ เมย์มองว่า เขาอาจจะคุยทั้งผู้หญิงและคุยทั้งผู้ชายก็ได้ หรืออาจจะเป็นไบก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ บนความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่ ประคับประคองความสัมพันธ์แบบอาจจะ มีผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะว่ามันมีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ บนสถานะความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองค่อนข้างคิดว่าเขาค่อนข้างทริกกี้อ่ะ หวังผลประโยชน์จากคุณนะ มีเก้าถ้วย มีไพ่ The Magician แล้วก็ใต้สำรับมีไพ่สามไม้เท้า คุยกับคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันหรอกค่ะ คุยกับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่า ตัวไกลใจคิดถึงอะไรประมาณนี้นะ ในขณะที่ฝั่งเขาค่ะ มองคุณเป็นคนที่ตัดขาดความสัมพันธ์ไปแล้วอะ ตัดขาดความสัมพันธ์ไปแล้ว มีควีนถือดาบ มี The Tower มีไพ่สี่ถ้วย คือมันเลิกกันไปแล้ว พยายามตัดความสัมพันธ์กันไปแล้ว แล้วเวลาเขาหยิบยื่นอะไรมาให้ ยื่นถ้วยมาให้คุณ คุณก็ไม่อยากรับอะ คุณดูให้ดีๆนะ พี่เมย์จะบอกให้ นี่ไพ่หนึ่งถ้วยที่อยู่ฝั่งใต้สำรับของเขา และนี่มันเป็นสี่ถ้วยที่เขาได้อะ คุณเห็นอะไรมะ ว่ามันคือถ้วยใบเดียวกัน เหมือนกันเลย เห็นไหม มันมีนกเหมือนกัน มันคาบแต่ว่าเป็นมือที่ยื่นมา เหมือนกันเลย คุณไม่สนใจว่าเขาจะมาง้อยังไง ทั้งๆที่ตัวเขาก็อยากจะมาง้ออยากจะมาคุยกับคุณนี่แหละมีสองถ้วยมีไพ่ ไนท์ถือถ้วยด้วยโอเคเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันก่อนก็ได้ขอแค่มีโอกาสเข้ามา ขอเข้ามาอธิบายในความสัมพันธ์นี้ขอเข้ามาพัฒนาหน่อยได้ไหมให้โอกาสกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามจะกลับเข้ามามันเป็นเวรกรรมมากกว่า ทั้งที่คุณแบบ ต้องการที่จะปล่อยเขาไปแล้วคุณพยายามทำแต่มันไม่ได้เพราะบางทีมันต้องรักษาสถานะความสัมพันธ์ไม่ให้น่าเกลียดจนเกินไปอาจจะ ขอวางเขาไว้ในฐานะของคนที่รู้จักไม่ใช่คนที่รู้ใจอะไรก็ว่าไปนะคะอืม เดี๋ยวพี่เมย์ ดูไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อืม ขอไพ่ห้าใบค่ะให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูกับคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรคะขอไพ่หน่อยค่ะ มีเก้าถ้วย สิบดาบ เก้าไม้เท้า คิงถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ใต้สำรับเป็นไพ่หกถ้วย พี่ว่านะ มันต้องมีคนเก่าพยายามจะกลับมาขอคืนดีคุณแน่ๆ ทิ้งที่ความรักความสัมพันธ์เดิมอาจจะเคยแบบผ่านกัน มีคู่แบบ หนึ่งเคสแรกคือเจ้าชู้มีคู่แล้วเพิ่งมาคิดได้ว่าเราเป็นคนดีรู้สึก final อยากจะลงเอยที่คนนี้สองในเคสที่หลายหลายคนเคยผ่านชีวิตการเจ้าชู้มาคนที่เข้ามาหาคุณอาจจะเป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เพื่อขอมา เพื่อเข้ามาขอเริ่มความสัมพันธ์นะแต่พี่เมย์มองว่ามันเป็นคนเก่าอะ คนเก่าในชาตินี้ก็ได้หรือคนเก่าในชาติที่แล้วก็ได้เป็นไพ่หกถ้วยแต่คนคนนี้เนี่ยอย่างที่บอกชัดเจนว่ามันเป็นคนที่ทำให้คุณไม่ลืมอยู่แล้วอะ ลืมไม่ลงคงไม่ลืมอะเป็นลักษณะแบบนั้นอะ อืมเดี๋ยวก็ได้วนกลับมาหากันอีกค่ะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะไพ่หนึ่งไม้เท้าตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรแล้วคุณหนีไม่ได้ด้วยนะเพราะเป็น judgment อยู่ตรงนั้นนะ มันถูกลิขิตไว้แล้วคุณกับเขาต้องกลับมาเจอกันอีกวนลูปกันอีก เนาะในหลายๆท่านนะ การกลับมาของคนเก่าเนี่ยบางท่านก็กลับบางท่านก็ไม่กลับนะคะ เพราะว่านี่เป็นการอ่านดวงทั่วไปเนาะ ซึ่งพี่เมย์ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ นะจ๊ะ ก็รอดูกันไปเรื่อยๆก่อน ขอไพ่ ให้คำแนะนำความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูหน่อยค่ะ ไพ่ช่วยแนะนำความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูหน่อยค่ะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ มีไพ่สามเหรียญ The World นะคะ King ถือดาบ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็เก้าถ้วย ได้สำหรับได้ The Magician นะ พี่เมย์อยากจะบอกว่าไพ่อยากจะแนะนำว่า คนคนนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเขาอาจจะเป็นคู่ของคุณ บางคนอาจจะเกิดมาแล้วยังไงก็ต้องได้คู่เป็นคนเจ้าชู้นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตมาแล้ว การเริ่มต้นใหม่ของเขากลับมาหาคุณมันจะมีการ วกกลับไปกลับมา แต่คุณต้องต้องรับสภาพให้ได้ คุณต้องเข้าใจว่า โอเค ในเมื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตไว้แล้ว ไม่ต้องโมโหโกธาใดๆทั้งนั้น ถ้าเราจะต้องกลับไปวนเจอชีวิตแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับเราว่า โอเค เรารู้อนาคตข้างหน้าแล้วว่า เราอาจจะต้องคนคนนี้จะกลับมา แล้วถ้ากลับมาจะเป็นปัญหารักสามเศร้าเราหลายคนอีก เพราะว่า สามเหรียญยังมานะคะ ไพ่เก้าถ้วยยังมา แต่คุณเป็น The Magician คุณเป็นคนฉลาดอะ อยู่ที่ว่าถ้าคุณเลือกที่จะลำบากนั่นหมายความว่าคุณเลือกเอง แต่ถ้าคุณไม่เลือก คุณไม่ให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่เขาซะมันก็จบ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณละ มันมีการส่องกันไปกันมาทาง Facebook ไอ จี อะไรอยู่แล้ว แต่บนสิ่งสำคัญนั้นเนี่ย มันก็คือ ความโมโห การพูดประชดประชัน การลดลงบ้างก็ดี ถ้า final แล้วจริงๆ เราต้องอยู่กับคนนี้เนาะ อืม มันจะได้เป็นอะไรที่มันคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ ยังไงบางคนก็หนีกันไม่พ้นจริงๆนั่นแหละ แม้จะอายุ มากแล้วหรืออายุเท่าไหร่ที่พี่เมย์จะบอกว่าความรักมันไม่ได้มานั่งถามว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ ถึงเวลาถ้าเขาจะมาเขาก็มาเอง บางคนมาตอนอายุแบบสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็มี แล้วแต่หรือบางคนมาตอนอายุยังน้อยหรืออะไรเงี้ย ความรักมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้จำกัดด้วยเวลาค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองจะ เลือกให้เขาเข้ามาในช่วงไหนช่วงช่วงไหนที่เราพร้อมมากที่สุดเมื่อเราพร้อมเราก็จะสามารถรับมือมันได้ดี เนาะความรักก็เหมือนเรื่องงานเหมือนเรื่องทั่วๆไปในชีวิตนั่นแหละ พี่เชื่อว่าทุกคน handle มันได้นะจ๊ะโอเคจบไปแล้วจ้ะค่ะกับความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนู อี พี ที่เจ็ดขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ข้างล่างตรงลูกศรสามเหลี่ยมสำหรับคนที่ดูในมือถือนะคะก็กด at nus เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ i นะคะ at nus เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ i ทักไลน์มาได้นะจ๊ะ เอ่อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาพี่เมย์ลงคลิปก็จะได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไว้มาทำคลิปให้ใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ